ครับนี้ก็เดี๋ยวจะมารีวิวนะครับเป็นไมค์นะครับโปร ยูโรเทคนะครับตัวนี้ สามพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ มีไมค์สองตัวนะครับ ตัวนี้สามารถใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ แล้วก็ไฟ สิบสอง โวลต์ได้นะครับ ใช้ในรถได้เลยนะครับ อ่าพร้อมชุดเครื่องเสียงชุดนี้ก็จะตกอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าเอาเป็นชุดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองเสียงให้ดูนะครับ ว่าน้ำเสียงเป็นแบบไหนนะครับ ตัวนี้เป็นซับสิบสองนะครับ ดอกเสียงกลาง แปด นิ้ว แล้วก็ หก นิ้วนะครับ อย่างละ สี่ ดอกนะครับ แหลม สี่ กลาง สี่ นะครับ เบสหนึ่ง power สอง ตัวนะครับ switching อ่า สาม ตัวนะครับ ในในชุดนี้นะครับ ไม่มีแบตเตอรี่นะครับ ใช้ไฟฟ้า แต่มามา test ระบบเสียงไมค์ให้ดูนะครับ อ่า ไมค์ตัวนี้สามารถเปลี่ยนคลื่นได้นะครับ ปรับคลื่นหาได้ถ้าเกิดว่าคลื่นตรงกันนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบเสียงให้ดูนะตัวนี้นะครับ ฮัลโหลหนึ่งสองเช็คเช็คหนึ่งสองสามเช็คหนึ่งสอง ครับก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องน้ำเสียงนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เสียงเหมือนระบบ ของเวทีใหญ่เลยนะครับ ระบบเสียง ถ้าใครเป็นนักร้องนี่รับรองว่าเอาไปร้องที่บ้านไม่ผิดหวังนะครับ เสียงดีมากในชุดนี้ สนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ ในชุดนี้นะครับ พร้อมไมค์นะครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท สนใจทักมาได้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม จากร้านจ๋องซาวแอนด์โมดิฟายกิ่งแก้วสิบเจ็ดครับ